วันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 12:30 น.ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต จังหวัดปทุมธานี นายเฉลิมชัย สุวรรณรักษ์ อธิบดีกรมประมง ให้เกียรติเยี่ยมชมงานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ 32 ภายใต้แนวคิด Aquatic of Luck สัตว์น้ำสายมูเตลู ตามศาสตร์แห่งความเชื่อและศรัทธา และนิทรรศการด้านการแพทย์จากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เยี่ยมชมร้าน Fisherman Shop @ น้อมเกล้า ร้านจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ประมงคุณภาพดี ได้รับตราสัญลักษณ์ประมงธงเขียว สด สะอาดได้มาตรฐาน ปลอดภัย และใส่ใจสิ่งแวดล้อม พร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน จากนั้นอธิบดีกรมประมงให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบถ้วยรางวัลของดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แก่ผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ การประกวดวาดภาพระบายสี การจัดตู้พรรณไม้น้ำ และการประกวดปลาสวยงามทุกประเภท ในงานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ 32 รวมทั้งสิ้น 163 รางวัล โดยมีนายถาวรทันใจ นายมานพหนูสอน รองอธิบดีกรมประมง และคณะผู้บริหารกรมประมง ร่วมเป็นเกียรติในการมอบรางวัลครั้งนี้ด้วย